สบายดีเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวกัปตันเด้อ มื้อนี้อัปเดต อาการบ่าวกัปตันเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สาวแพงเป็นตะกล่องมื้อนี้
มื้อนี้มีพยาบาลส่วนตัว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มีสองมื้อแหละพยาบาลส่วนตัวมา มาดาด ดาดเข่าให้พี่น้องอ่าประกบยาสมุนไพร
ประกบ ประกบยาสมุนไพรพี่น้อง
อุ้มไปถ่ายเบาอุ้มไปถ่ายนัก
ส่ำลูกผู้หนึ่งพี่น้อง เป็นน้องลิงลิงแหละ เป็นน้องหรือเป็นอ้าย
อ่า มีพยาบาลส่วนตัวมาดูแลพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ในหนังพี่น้องฮะก็มาเห็นตัวจริง
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครมึงบักได้หลอนมึงมึงฮักเอาหูติ
ฮะก็เห็นเห็นเห็นแต่ในละครเห็นแต่ในหนังเนาะ มีผู้สาวมาดูแล ผู้บ่าวป่วย อันนี้มาเห็นตัวจริงเกิดขึ้นกับบ่าวกัปตันเองเลย ผู้สาวมาดูแลพี่น้อง
ใครแต่บ่ไปนอนดูแลอยู่ห้องหมอเนาะ
สองมื้อละ
โชคดีที่บ่ได้นอนโรงหมอ
เออ มาส่งไปเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะส่งพยุงไปเข้าห้องน้ำมาท่ายาให้มัน <laughs> มาดาดขาให้พี่น้อง
หอมเด้หอมหัวหอมอันน่ะหวานหวานไฟเด้ แนวนี้ดีฮอด ดีฮอดตันดังบ่ได้หาแม่ลิงดุดมเอาดู
เหม็นเลย
<laughs>
เออเอาเอาสีเงินมันมันอยากเศร้าเย็นนะ
ทางพี่น้องอันฝั่งไทย เอฟ ซี สาวแพงว่าว่า เขาเจ้าน่ะสิประกบของเย็นเด้เขาเจ้านะถ้าเป็นบวมเป็นแดงนะ
อืม
ทางซุมเฮาบัด อบสมุนไพรเนาะห่มสมุนไพร
อืม
เขาเจ้าว่าห่ม ห่มเย็นนะมันสิมันสิบุมันสิยุบลงเลยค่ะว่า ตัวมันบวมนะ อันนี้บัดห่มสมุนไพรเนาะ
ไอ อันนี้ อันนี้พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดกันมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วพี่น้อง
มีแต่โฮมหอน มีแต่โฮมหอนตั้งแต่
มีแต่ห่มฮ้อนแล้วก็อูด อูดฮ้อนแล้วก็อยู่ไผพี่น้องเอ้ย แนมไปดูเฮ้ย ให้น้าสาวแคปให้ แจ้งอยู่ มันมืดบันทึกไหม มีพยาบาลส่วนตัว
ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
อืม
ขั้นแอบมันไปมีใครสักคนหนึ่งเอามันตายเลยเด้อนะแม่น้องลิง
สาวแพงก็บอกพูดเอามันตาย
เอามันตายแล้วบุกเออ
เหมาะ เซาแห้งเหมาะให้เลยบ่
เอามันตายโลด
โอ้ยกัปตันสิ กัปตันกับโบมีผู้ใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่
บาดนี้
บาดแสดงว่าผ่านมานะมี
บ่ บ่มีจักเทื่อหากไปเล่นไปหยังน่ะก็มีอยู่ ไปหาเล่นกับหมู่กับเพื่อนน่ะเนาะ
เป็นธรรมดาดอก
แม่น
เฮา คันแนวอย่าหึงเกินแน่เนาะแม่น้องลิงกันเนาะเห็นไปนำแม่ยิ่งจักหน่อยบ่ได้ บ่เอาแล้วแนวนี้เนาะ
ตอนเช้ายังตาแลนหามกันไปเข้าห้องน้ำหามไปเข้าแต่คืนนี่พยุงไปเข้าแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ย
มันออกกำลังกายได้เลย เอฟ ซี แบบมันก็ดีมันก็ย่านออกย่านออก เส้นเอ็นมันตึง
มันตึงมันมันยกบ่ได้ มันตึงมันยกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าว่าให้เอื้อยเอื้อยรุ่นมาจับมาอยู่กันสิใครอยู่จ้ะเนาะ
อืม
หักหมอเพิ่นบอกว่า
หมอเขาคือบ่เห็นเฮ็ดแนวใดให้ซะ
หมอเพิ่นว่าขนาดทายาก็ยังให้ทาซื่อๆบ่ให้นวดเด้อเพิ่นบอกว่า เพิ่นแนะนำมา
มันอุ่นแล้วเอาเอาออกไปอันนั้นไว้ ยังย่างบ่ได้อยู่พี่น้อง
ผู้ดูแลก็เป็นหวัดระวังเด้อคัดปากบ่ได้กินละเออคัดปากบ่ได้ลดละ โควิด โควิดแดกแล้วเจ้าน่ะ นี่เป็นหนึ่งสมุนไพรนะพี่น้อง
ระยะมันกิน
นั่นแหละกินโลดมันยังอุ่นอยู่เพราะมันบ่อุ่นไปกดน้ำร้อนใส่ กินร้อนๆเวลาเป็นหวัด โอ้ยภาภาพกล้องบ่าวกัปตันคือเป็น ภาพกล้องบ่าวกัปตันกะคัน มัวหรือว่าสลัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกล้องเป็นอหยังเนาะ มาเบิ่งเคยเฒ่าเนาะพี่น้อง เคยเฒ่าหดสวนเอ้ยจะเอาบัวแต่หดเลย ผักก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง ซอแพงปลูกได้บ่แม่นสองอาทิตย์แล้วบ่นี่เฮ้ย สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง โอ้ยบ่เพิ่มใส่เดี๋ยวมันสิเปื่อยตายก่อน หันมาทางนี้พี่น้อง ใส่อยู่บ่เกิบนะ ห้องน้ำมันบ่าวกัปตันอัน อันนั้นได้บัดอยู่นอกเนาะพี่น้องมันเป็นชักโครก ลำบากแน่น้อยหนึ่ง ค่าที่เจ็บ เอฟ ซี ว่าให้บ่าวกัปตันกับบ่าวแพงไปเอาน้ำมนต์มาอาบเด้อจ้ะ แม่นได้สาวแพงก็กำลังเว้าเมื่อคืนนี่แนะนำอยู่ เอาน้ำมนต์น้ำพอพระธรรมแล้วมาอาบ
จับไปยัง ไหวมัน ลงแง่
เมื่อวานจนเอาแต่ตังเข้าไปนั่ง นั่งแปรงฟัน น้องบูมทำความสะอาดหน้าบ้านพี่น้องเดินบ้าน เดินบ้านเดินเฮือนเนาะแต่ละมื้อมีแต่
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ใบไม้ใบตอกหล่นมาเต็ม Happy birthday to you Happy birthday to you เพิ่นลุกมาล้างหน้าล้างตาพี่น้อง โดดสูงหลายกะยามันเพื่อออกกำลังกายนำ
เรียกว่าให้มันเย็นหมองย่างเขาจะ
<laughs> ให้มันเจ็บให้มันอันนั้นนำมันจังยาน
สบายดีตอนเช้าพี่น้องอาการยัง ซีไข้ๆแหน่อยู่
อาการสีไข้ๆแน่ <laughs> อาการสีไข้ๆแน่อยู่
ไอ้มียาทากับยากินหมอให้ มือนะโอ้พี่ลึก
<laughs> มื้อละอย่างก็บ่ได้พี่น้องหามสองคนโลด ทั้งพื้นขอผับมันน่ะก็เอาใส่เนี่ยเด้อฮะให้มันยาน เบิ่งอย่าคือแข้งเกเรอยู่
แผลแล้วมันผับก็ได้
เวลานอนอยู่กับเฮาก็เฮ็ดน่ะพับขึ้นพับลงนะแบบ แบบออกกำลังกายหั้นนะ พามันเฮ็ดพามาทำงานเดี๋ยวมันสิแข็งเลยเด้ <coughs>
เตะโอ้โห
ผ้าห่มมีแต่ผ้าห่มนวมพี่น้อง พี่มืออีแม่ใหญ่ทุ่มเนาะ เพิ่นต่ำหลายแม่ใหญ่ทุ่มต่ำให้ลูกพุ่นละป้าเมาก็ได้สิบผืนป้าดำก็ได้สิบผืน
นี่นี่นี่มันมันยกขึ้นได้แต่ซ้ำนี่
ยกได้ทำนี้
เออ
มันก็ดีแล้วมื้อนะฮ้อนยกบ่ได้พอดี
เอาขาเอาขาออกไปได้เจ็บ
อัน เดี๋ยวอันอันนั้นย่อส่วนน้องนะเฮ็ดแนวนี้แม่นางลิง ยกขึ้นยกลงให้มันออกกำลังกายหั้นนะ เออแบบนั้นแล้วแบบนั้นแล้ว เออเฮ็ดเองก็ได้ครับ
เจ็บ
ยังเจ็บอยู่
พู้นแหล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจั่งสิยาน
โอ้
น้ำมันย่อยอยู่บ่นะ
น้ำยา แต่บ่ให้กันจักยาจังแหน่เนาะ
ยาดีแก้อักเสบ
มีสองแผ่น
ยาดีแก้ปวดแล้วก็ยาทา แก้อักเสบบ่ได้อักเสบธรรมดาได้อักเสบผ่าเลือดนำเด้อค่ะ ยาแบบพวกรถล้มพวกตกกกไม้พวกอันนี้เด้เพิ่นเอาให้ พวกแบบผกช้ำแห้ง
สิเศร้าก็เศร้าเด้ออยากไปอยากมานะ ปิดรถ
ให้เบิ่งให้ชมอาการบ่าวกัปตันเนาะพี่น้องมาเท่านี้ชาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
ปิดบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวกัปตันในเด้อพี่น้อง สบายดีรอชมคลิปหน้าเด้
สบายดีพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
อ